พูดถึงเรื่องของ iPad นะครับ หลายๆ คนคงเคยสนใจแล้วก็อยากจะรู้นะครับว่า Final Cut Pro เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะลงมาบน iPad ให้เราใช้กันหรือเปล่านะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับมันก็มีความเห็นกันมากมายหลากหลายนะครับ บ้างก็ว่านะครับอาจจะไม่มี Final Cut Pro นะครับลงมาอยู่บน iPad บ้างก็ว่าอาจจะมีนะครับแล้วก็อาจจะออกมาเร็วๆนี้ด้วย ซึ่งหมายความว่าอาจจะออกมาในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เอง แต่ว่าไม่ว่าจะทิศทางจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ผมลองนะครับนำ Final Cut Pro นะครับมาลอง preview แล้วก็ลองทำงานอยู่บน iPad ที่ขนาดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วของผมดูนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไรแล้ว ถ้าเกิดว่ามันออกมาจริงๆเนี่ยมันจะใช้งานได้ไหม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นหน้าจอ iPad นะครับขนาด สิบเอ็ด นิ้วที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ ตอนนี้ผมเปิด Sidecar นะครับเพื่อที่จะนำเอาภาพจาก Mac ของผมนะครับมาเปิดอยู่บนหน้าจอ iPad นี้นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าเราจะสามารถเปิด preview ดูมันได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าวิธีการใช้งานเนี่ยมันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ คือมันไม่ได้ใช้งานเหมือนเหมือนอย่างทั่วๆไปอย่างที่เราเคยทำนะครับ คือการสั่งงานเนี่ยผมต้องใช้ สอง นิ้วในการเลื่อน scroll นะครับ จะทำงานที่ตรงไหนเนี่ยผมก็ต้องไป scroll เลื่อนเอานะครับเนี่ยสมมุติถ้าเกิดจะทำงานตรงนี้นะครับก็ต้องมา scroll เลื่อนเอา ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าเบื้องต้นเนี่ยเราทำงานได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างทำงานอย่างไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าจอของ iPad เนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กพอสมควร ถ้าเกิดว่าเราจะทำงานจริงๆนะครับ เราอาจจะต้องใช้ปากกาช่วยเพื่อที่จะเปิดหน้าจอต่างๆเนี่ยให้มันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมปิดหน้าจอในส่วนของ transition ไปก็จะดูมีหน้าต่างที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับ ปิดในส่วนของเสียงไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่างของ Timeline นะครับที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้น แต่ว่าการ scroll หน้าจอเนี่ยใช้ Apple Pencil อย่างเดียวนะอาจจะไม่ค่อยถนัดนักนะครับเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลื่อนได้ คือสามารถใช้ Apple Pencil นะครับทำงานแทนในส่วนของการเป็นเมาส์เนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งนะครับสมมุติผมจะลอง คลิกที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะ scroll เลื่อนตรงนี้มันก็ไม่ได้ เราต้องมาใช้ สอง นิ้วลากเอานะครับใช้ สอง นิ้วลากเอา แล้วก็ใช้ Apple Pencil นะครับในการดึงเพิ่มลดสีแสงได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราคุ้นเคยเนี่ยมันก็อาจจะพอทำงานได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าหน้าจอที่ผม preview ให้กับเพื่อนๆดูตอนนี้นะครับ มันเป็นหน้าจอที่ผม Sidecar มาจากเครื่อง Mac ซึ่งการทำงานจริงเนี่ยมันก็คือการทำงานจากบนเครื่อง Mac นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าให้การแสดงผลเนี่ยมา preview บนหน้าจอของ iPad เฉยๆแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะชี้ชวนให้เพื่อนๆดูนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการจัดวาง Layout นั่นเอง ซึ่งการจัดวาง Layout เนี่ยแน่นอนว่าหน้าต่างของ iPad เนี่ยมันมีขนาดเล็กก็จริงใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับ Apple เนี่ยมีการพัฒนาในส่วนของออกแบบ User Interface ใหม่ให้มีการทำงานที่อย่างค่อนข้างง่ายมากขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่า iPad เนี่ยจะสามารถทำงานในส่วนของโปรแกรม Final Cut Pro เนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ลักษณะการทำงานนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าการทำงานด้วยโปรแกรมตัดต่อเนี่ย เราจะใช้เพียงแค่ iPad อย่างเดียวเนี่ย โดยที่ไม่ได้มีอุปกรณ์เสริมใดๆมาช่วยเลยเนี่ย แน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่ยาก ปกตินะครับเวลาเราทำงานใช่ไหมครับ อย่างตัวผมทำงานเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะตัดต่อใช่ไหมครับ ผมจะใช้คีย์บอร์ดเข้ามาเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งในการช่วยทำงาน ถ้าเกิดว่าอยากจะ play ไฟล์เนี่ย ผมก็กด Space Bar เพื่อที่จะให้มัน play ไฟล์ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้คำสั่งลัดต่างๆนะครับบนคีย์บอร์ดเนี่ยบังคับให้กับตัว Final Cut เนี่ยทำงาน หรือว่าถ้าเกิดว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เมาส์เนี่ยมันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยเป็นไปอย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เราจะสามารถคลิกไปเลือกตำแหน่งต่างๆ ได้ ด้วยความที่ User Interface ของโปรแกรม Final Cut Pro เนี่ยมันเป็น User Interface ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานร่วมกับ Pointer ที่เราสามารถคลิกในตำแหน่งต่างๆ ได้อย่างค่อนข้างแม่นยำถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้นิ้วของเราเนี่ยในการที่จะไป touch screen ในจุดต่างๆเนี่ยแน่นอนครับมันอาจจะขาดความแม่นยำไปเยอะมากๆ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมไม่สามารถใช้นิ้ว touch screen บน iPad ผมได้ด้วยนะครับเนี่ยต้องใช้ปากกานี่ครับต้องใช้ปากกาใช้ดินสอนะครับ Apple Pencil เนี่ยในการที่จะช่วยเลือก แล้วก็ใช้ สอง นิ้วในการช่วย scroll ซึ่งหน้าจอที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นหน้าจอของโปรแกรม Luma Fusion นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าปุ่มต่างๆ ที่มีเอาไว้ให้ใช้งานเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีความเหมาะสมในการที่เราเนี่ยจะเลือกทำงานกับมันได้อย่างง่ายดายมากกว่า เพราะว่า user interface ที่ออกแบบมาให้มันเหมาะสมกับการทัชสกรีนในจุดต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถใช้นิ้วในการที่จะจิ้มปุ่มต่างๆเนี่ยได้อย่างถนัดถนีหรือเปล่านะครับ เราสามารถที่จะวางเลือกรูปแบบ Layout ที่เราทำงานได้อย่างเหมาะสมนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าการทำงานเนี่ยจะเบียดบังในส่วนของ User Interface ลงไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งความแตกต่างของ User Interface เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับในการที่ Final Cut Pro เนี่ยยังไม่ออกตัวโปรแกรมออกมาให้สามารถทำงานได้อยู่บน iPad นะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าค่อนข้างที่จะสำคัญมาก ๆ และอาจจะเป็นแนวโน้มที่ Final Cut Pro เนี่ยจะลงมาอยู่บน iPad ได้ในเร็ว ๆ นี้ นั่นก็คือเรื่องของการใช้ปลั๊กอินร่วมด้วยกับการทำงานนั่นเองครับ เพราะแน่นอนครับการทำงานโปรแกรมตัดต่อเนี่ยสิ่งที่เราใช้มากที่สุดมากกว่าการตัดต่อทั่วๆไป นั่นก็คือการที่เราใช้ปลั๊กอินในการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ลงไปให้กับตัววิดีโอของเรา ซึ่งปลั๊กอินเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับแม้ว่าเครื่อง Mac รุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็นชิปเซต เอ็ม วัน แล้วเนี่ยจะออกมาแล้วในระยะหนึ่งแต่ว่าปลั๊กอินต่างๆ ที่เคยออกมาสำหรับชิปเซตที่มันเป็น Intel นะครับก็ยังไม่รองรับกับชิปเซตรุ่นใหม่ๆ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต้องรอให้นักพัฒนาปลั๊กอินต่างๆนะครับออกตัวอัปเดตตัวใหม่ๆนะครับออกมาให้รองรับกับชิปเซต เอ็ม วัน มากขึ้น ซึ่งตรงนี้เองผมเชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ Final Cut บน iPad เนี่ยยังไม่ออกมาสักทีหนึ่งคงจะรอให้การปรับเปลี่ยนการดีไซน์ต่างๆ รวมไปถึงการเปลี่ยนผ่านในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยของปลั๊กอินต่างๆ ที่จะทำงานร่วมกันกับชิปเซต เอ็ม วัน นะครับ ให้มันมีความแพร่หลายที่มากยิ่งขึ้น อีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ ตัว iPad นะครับมีพอร์ต Thunderbolt นะครับที่ปลายเครื่องเนี่ยอยู่เพียงแค่พอร์ตเดียวนะครับทำให้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานในการเชื่อมต่อพวก external hard disk ต่างๆ พร้อมๆ กันกับการชาร์จไฟไปด้วยเนี่ยอาจจะทำให้เรามีความลำบากในการทำงานมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยพอร์ต Thunderbolt เพียงพอร์ตเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอกับการทำงานที่เราจำเป็นที่ต้องทำงานแบบหนักหน่วงก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัว iPad เนี่ยเราสามารถเลือกซื้อรุ่นที่มีความจุสูงๆได้นะครับ แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยราคาที่แพงแสนแพงซะเหลือเกินนะครับทำให้ผมค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อ iPad มาเพื่อใช้งานตัดต่อโดยเฉพาะเนี่ยมันจะเหมาะสมหรือเปล่า แล้วพูดถึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมมาเพื่อที่จะทำงานร่วมกันกับ iPad ให้ครบชุดนะครับกับการที่เราจะตัดต่อวิดีโอบน iPad เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องซื้อนะครับแน่นอนครับอย่างแรกคือเราอาจจะต้องซื้อคีย์บอร์ด เพื่อที่จะมาทำงานร่วมกันนะครับเพราะว่าการตัดต่อวิดีโอเนี่ยโดยส่วนตัวผมเองนะครับผมรู้สึกว่าการใช้คีย์บอร์ด เพื่อช่วยในการใช้คำสั่งลัดต่างๆ ในการตัดงานเนี่ยมันทำให้การตัดต่อวิดีโอเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้น โดยที่คีย์บอร์ดนะครับแน่นอนครับตัวหนึ่งอ่ะก็มีราคาที่ไม่ใช่น้อยนะครับถ้าเกิดเราซื้อเอ่อ Magic Keyboard นะครับที่เป็นคีย์บอร์ดของตัว iPad เองเนี่ยตัวหนึ่งก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับซึ่งก็ถือว่าราคาไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว แล้วเราก็อาจจำเป็นที่จะต้องซื้อ Apple Pencil มาใช้งานด้วยนะครับซึ่ง Apple Pencil ตัวหนึ่งเนี่ยก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท มันก็ราคาไม่ใช่ถูกเหมือนกันนะครับ โดยที่มันมีหน้าที่ในการเป็น pointer ให้เราสามารถที่จะทำงานโปรแกรมตัดต่อเนี่ยได้อย่างแม่นยำจิ้มไปบนคำสั่งต่างๆเนี่ยได้อย่างแม่นยำตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความน่าจำเป็น ส่วนที่สามนะครับที่เราจะต้องซื้อนั่นก็คือเรื่องของฮับต่างๆนะครับ ซึ่งฮับเนี่ยใครที่มีอยู่แล้วก็อาจจะนำมาใช้ได้นะครับฮับที่เป็นแบบ ยู เอส บี-C หรือว่าฮับที่เป็นแบบ Thunderbolt นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นฮับที่เป็นแบบ Thunderbolt เนี่ยก็จะมีราคาที่แพงหน่อยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เพื่อที่มาใช้งานโปรแกรม Final Cut Pro บน iPad หรือ iPadPro เนี่ยก็ต้องถามว่าราคาที่เราจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่เราจะซื้อเครื่อง Mac มาทำงานตัดต่อหรือเปล่า เพื่อนๆสามารถแบ่งปันความคิดเห็นเกี่ยวกับโปรแกรม Final Cut Pro บน iPad ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยนะครับ ผมอยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆมากๆเลยครับว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโปรแกรม Final Cut Pro ที่จะมีอยู่บน iPad มีดีไหมหรือว่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปดีแล้ว แล้วถ้าเกิดมีเนี่ยเพื่อนๆอยากเห็น Final Cut Pro บน iPad เนี่ยเป็นอย่างไร วิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ